ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้วันที่5 โอ้โห เขาบอกว่ารังใหญ่ เขาบอกว่ามาอ่อยหนู เจอผึ้งรังหนึ่งเขาบอกรังใหญ่อยู่ก้านมะพร้าวเขาอะ ใหญ่มากครับผม นู่นครับ น่าจะเห็นอยู่มั้ง เดี๋ยวซูมให้ดูกันครับผม รังอย่างใหญ่ โอ้โห แก่แล้วด้วย นี่ครับ รอยเขาที่เอาข้าวมา อ่อยหนู เขามุดเข้ามาเขาเจอเขาว่ารังอย่างใหญ่เขาอะ วันที่5 มกราคมครับผม 66 ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม นี่ครับ รังอย่างใหญ่ นี่แหละครับเขาว่าอย่างใหญ่ ใหญ่เขาครับผม ไม่เป็นไรครับผมดีกว่าไม่เจอ โอ้โหกว่าจะหาทางเข้าเจอ ดูแก่แล้วเลย โอเคครับผม เดี๋ยวทำครบลุยเลย ดีกว่าไม่เจอครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม อย่างใหญ่ครับผม ติดครบลุยเลยครับ เขาว่าใหญ่ โอ้โห โอ้อยู่จนแก่ โอ้แต่มีน้ำครับผม โอ้ แต่มีน้ำอยู่ โอ้ตัดครับผม เรียกตัดมีดรับมาใหม่ๆเลยครับผม โอ้โหมีแต่เกสร น้ำแทบไม่มีเลยครับ พอได้กินอยู่ โอ้ ขออนุญาตเอาถุงก่อน โอ้ สะสมครับผม รังนิดเดียวโอ้ โอเคครับผมขอบคุณครับไปต่อครับผม ครับผม ตามรอยเก่าครับ น่าจะไม่เมื่อวานเนี่ยมั้งครับไม่เมื่อวานก็เมื่อเช้าน่าจะเป็นเมื่อวานครับผม ครบ ไม่ดับครบกันเลยครับผม วางไว้เฉยๆ อย่าหาทำนะครับอย่างนี้ดูหญ้าแห้งเยอะครับผม ไม่มีรอยเหยียบรอยอะไรเลยครับวางไว้เฉยๆเนี่ย ช่วยกันเซฟด้วยครับผม ขอบคุณครับ ครับผมผู้ชม อีกรัง เล็กๆโอ้โหกระหย่อมเลยครับผม ว่าอยู่ทำไมกินน้อยแท้ โอ้รังนิดเดียว ไปครับผมไม่เอาครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมวันนี้เจอแต่ของเล็ก คนหาหนูบอกมาก็บอกว่ารังใหญ่ ที่ไหนได้ ใหญ่จริงๆครับผม นี่อีกรัง บินกินน้อยครับผมบินเข้าบินออกอยู่ แต่นานๆทีบินมา นานๆทีบินเข้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ผึ้งหายากครับช่วงนี้ ตัวออกกินไม่ค่อยมีครับผม ไปครับผู้ชมกลับกันครับผม ไม่คือครับผม เจอตัวออกกินก็รังเล็ก ขี่รถหายังไงก็ไม่เจอครับผม ไม่คือ ตามรอยเก่าเขาคนหาเยอะครับช่วงนี้ หาเยอะมาก ไปทางไหนก็เจอแต่รอยขบ รอยตี รอยเอา ทำใจครับผม ต่างคนต่างทำมาหากิน ดวงเราไม่ดีไปไม่ถูกทางครับผม 2-3 วันมานี่ไม่ค่อยได้ผึ้งเลย ได้ก็ฝ่อ วันนี้ไปตามทางที่คนหาหนูชี้เป้าครับผม เขาบอกว่ารังใหญ่ เขาบอกเจอ2รัง อีกรังหนึ่ง ผมหาไม่เจอครับ แต่รังนั้นเขาบอกว่ารังเล็ก เขาบอกว่ารังนี้ใหญ่กว่าที่อยู่ต้นมะพร้าว พอไปแล้วโหดีแล้วแหละที่ไม่เจอรังเล็ก โอเคครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ช่วงนี้คลิปอาจจะห่างหน่อยหาผึ้งไม่ค่อยได้ครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าได้ผึ้ง เดี๋ยวตีมาให้ดูครับผม ไปครับ บ๊ายบาย